สวัสดีครับ ผมพบกับลุงยนต์พาเลาะซอกกินซอกเที่ยวนะครับ วันนี้เป็น EP 4 นะครับ ที่จะไปหาน้องปุ้ยนะครับ ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเราพากันไปสั่งแหวน สั่งให้ทำแหวนมั่นนะ
Starting route to Oceanic Restaurant Equipment.
ครับแหวนมั่นแหวนแต่งงานแหวนแต่งงาน
Head south on Sunshine Grove Road.
ของน้องปุ้ยวันนี้เขานัดให้ไปรับ แหวนนะครับ
In a quarter mile, turn left onto Cortez Boulevard.
เราไปดู กันว่าแหวนเพชรจะสวยแค่ไหนครับ วันนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์เจอนางเอกสาวสวยๆสักคนนะครับ เดี๋ยว
At the light, use the left two lanes to turn onto Cortez Boulevard.
เพื่อนๆ ต้องรอชมและรอติดตามกันนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่านโชว์รูมรถบ้านนะครับ ผมจะให้ดู ที่
Turn left.
ครัวลุงเด่นอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ วันนั้นยังดูไม่ชัดนะครับ เพราะมันอยู่คนละฝั่งกับถนนนะครับ นี่กำลังถึงแยกไฟแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นกุ๊กไก่นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาเที่ยวอีกแล้ว วันนี้จะไปกินอาหารอร่อยๆกัน
นี่เป็นสี่แยกไฟแดงของอเมริกานะครับ รัฐฟลอริดา ไปเดี๋ยวผมจะให้ดูรถบ้านนะครับ
In 1.2 miles, turn right to merge onto State Road 589 South.
สวยๆครับ มีทั้งอย่างที่ลากได้แล้วก็อย่างที่มีหัวรถในตัวนะครับ เป็นรถนี่ครับถึงแล้วเนี่ยตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ นี่รถบ้าน เยอะแยะเลย โอ้โห สวยๆทั้งนั้นตรงนี้ เนี่ยลุงเด่นอยากได้ลุงเด่นมาเอาที่นี่เลยครับเนี่ย นี่เป็นรถบ้านนะครับ อันนี้แบบมีรถในตัวมีหัวครับทางโน้นนั่นแหละใช้รถปิกอัพโลลากได้ครับตรงนั้น คันนี้เป็น นี่ซูมให้ดูหน่อยซูมให้ดูหน่อย นี่ครับ คันนี้ก็สวยนะคันนี้ มีรถในตัวครับไม่ต้องซื้อรถเพิ่ม แต่ทางโน้นข้างหลังโน้นแค่นี้ดู คันโน้นที่เห็นนี่นั่นต้องใช้รถลากครับ เป็นรถบ้านเหมือนกัน รถบ้านเคลื่อนที่ครับผม วันนี้ไม่ค่อยเยอะว่ะ คนเขาซื้อไปเยอะแล้วเนี่ยหรือว่าเขาให้เช่าก็ไม่รู้ วันนั้นมาเต็มเลย นี่คันนี้ มีห้องน้ำมีที่นอน มีเตียงนอนพร้อมครับมีครัว ทำอาหารได้ข้างในครับ ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นทางด่วนแล้วนะ เป็นทางด่วนที่เดิมครับ นี่ครับนี่โอ้เมฆสวยขนาดนั้น เมฆบนฟ้าสวยมาก ที่ประเทศอเมริกา เรามาถึงแล้วละครับร้านขายเพชรขายทองนะครับ น้องปุ้ยกำลังรออยู่ข้างในแล้วครับพร้อมกับนางเอกสาวของเรา เดี๋ยวเราไปเจอกันครับ นี่ร้านที่มาอาทิตย์ก่อนครับมาสั่งเพชรไว้ เดี๋ยวดูว่าเพชร สวยไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มันแท้แต่น้ำไม่สวย
โอเค มันน่าจะเป็น
ถ้าเอาน้ำสวยต้องไปดูแบบน้ำเรือให้เขาใส่น้ำให้
เออไม่บอกเธอแล้วแต่มันมีใบรับประกัน
Shopping เหรอ
ใบรับประกันอะไร
Already?
ใบแบบนั้นเหรอ
อันไหน2 บาทอ่ะไอ้แสนด้วยไหน2 บาท
สวัสดีครับ เปิดหน้า ดูนางเอกหน่อย
ก็เลยถามว่าเปิ้งก็
มีท่านผู้ชมอยากดูนางเอกใหม่อ่ะ
บอกมักไว้กับที่นี่ไอ้แสนหรือเปล่า แต่มันกันน่ารักดี น่ารักสำหรับคนตัวน้อยๆเออนี่เหมือน
เออ
อันนี้เหมือนพี่ เนี่ย
Dạ anh đâu khi nào đây
อันยังไม่เสร็จสักทีเนี่ย
em đâu giờ đây đi làm đâu
เอาแหวนโจ้แหวนไม่ได้
เปิดหน้าดูนางเอกหน่อยดิ
เชียวโซเชียลเน็ตเวิร์ก
นางเอกเปิดหน้าดูดิ ว่านางเอกใหม่ของเรา
นางเอกใหม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้อง
เชิญชวน เดี๋ยวก็ไปเชิญชวนหน่อย
Nhìn mình mặc cái đôi bông tai
นี่ครับน้องแสนดี
สวยหรือเปล่า
อันนี้เพชรที่สั่งไว้เหรอ
ใช่ของปุ้ย
สวยมากนี่เท่าไหร่นะ100,000 บาท
100,000 บาท 100,000 บาทใช่
แหวนแต่งงานครับแหวนแต่งงาน
ดูมันเงาความเงามันต่างกัน
มันเป็น H
ใช่ ตัว E กว่านี้เนาะ
อีจะใส
ใสสวยกว่านี้แต่เม็ดเล็กกว่านี้แต่มันเหลี่ยมกันนิดเดียว
เขายังไม่กล้าสวมเพราะเขายังไม่จ่ายตังค์
Em gửi lại cho anh một cái lần nữa, một lần nữa nha.
มันวนเลือกเยอะนั่นแหละพี่มาเห็นไปวงนี้โอ้โหสวยว่ะ
ยิงถ้าใส่กระลับหรือจะให้เนาะ
Rồi á,
โอ้งามขนาดนั้น
200,000ขึ้น
Ok, cái số cell phone anh còn một phải không?
เอ๊ะเอาวางไว้นี่เลย
เออ
ของซูเลย
แม่
นี่เอาเรื่องเต็มที่เลยนี่ใส่ อยากได้วิ่ง
อันนี้ฉันจะเอาอันใส่มาแห้ง
เรียกเลยเรียกเลย แสนมาทำอะไรนะ
แสนโชว์พี่ไก่สิ
เนี่ยจะเอามาขายเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเอามาขายมาแท่งช่วยไว้
ตู้ของเคลื่อนที่ได้ไหม
จะขายได้ยังไงก็ทำไมไม่ได้เลยล่ะ
ก็นี่แหละเราถามคนว่าเท่าไหร่
โอเค
โอ้ของแสนก็สวยนะ
อันนี้สร้อยมือพญานาค
เอามาโชว์ตรงนี้หน่อย
ร้อยเดียวค่ะไหนเงินปุ้ยอยู่ไหนป่อ
อันนี้จะมาเปลี่ยน
เป็นมัดอยู่ละในแหมซีบ
เอามาพี่ทอยนะ
ซีบนอกกันไหมกัน
โอ้ยแขนแสนสมัยก่อน
เอ๊ะใช่เมื่อก่อนผอมเนี่ย
นี่วงแหวนหรือแขนใคร
โอ้ยเงิน
อันนี้เป็นอะไรเป็นทองเหรอ
นี่
ใช่นี่ยังบนเสร็จสักที
ครับกำลังนับเงินให้ค่าเพชรนะครับ100,000 บาท
อย่างนี้แหละเรา
บ้านเราที่นี่ก็ประมาณ 2,900
ใช่หนูชอบ
3,000
แซนดี้นะคะ อยู่แถวแทมปา
นี่พระเอกของเราครับพระเอกของเราคนเวียดนามนะครับเจ้าของ
คนสวย
คนสวย like superstar
Yeah, like superstar. Superstar from Bangkok.
โอ้ I'm not from Bangkok.
Close to my bag.
I thought it's in the car.
โอ้ look at that พี่ปุ้ย
I thought it's in the glove box.
Okay, this your certificate.
Certificate.
ส่งมันไปจะนี้เรื่องอะไรกัน
อันนี้คืออะไร
พี่ว่าจะส่ง
Hey, can you check this one for me?
อุ้ย
How much? But
She say hurry up, hurry up, hurry up. She forgot.
นี่138
This one look like 22K, huh?
Yes.
ร้อยจะได้138อ่ะ
This one is 20.4 gram. Come out 5สลึง
5สลึงเหรอ
5สลึงบาทกับสลึงหนึ่ง
อ๋อบาทกับสลึง บาทกับสลึง
พูดไทยได้ด้วยสบายสบาย
บาทกับสลึง
ตอนแรก
แต่สลึงเป็นอะไร
น่าจะเป็นบาท
บาทก็จะประมาณ
พันใส่ตรงนี้เนี่ยเนาะ
เท่าไหร่วะ
บาทก็600 700นี่แหละ
700เองเหรอเดี๋ยวนี้
ไม่รู้ ถามแกนั่นน่ะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนไม่รู้ว่าจะเอาเพชรหรือทองอันนี้เปลี่ยนเอาอะไรดี
เนี่ยน้องแสนดีนะครับจะเอาเพชรหรือเอาทองกำลังคิดอยู่เนี่ย เจ๊ใหญ่
เดี๋ยวจะขายนี่
ใส่คุณนี่สั่ง
เดี๋ยวบนลองส่งไปอันกุ๊กไก่ได้พอละ มันทะลุมาจะได้วะ
18 and 8. Okay.
เปิ้น
Yeah.
Thank you.
That's right, right?
Yeah.
Yeah.
Sao muốn đổi
You give me a receipt or no?
Oh, receipt you have it. The invoice you have, the certificate you have.
Where?
ถามเขาแล้วบาทหนึ่งกับอันนี้
Oh, you just give them only 2,000.
5 สลึง
อ๋อ400บาทกับอีกสลึงมัน
มันได้เท่าไหร่ใช่ไหม
เนี่ยอยากถามเท่าไหร่อยากได้เนี่ย rate
เอาเลย
ใช่ไง
ทดลองเดี๋ยว
เอาลองสวมดูสิเจ้าสาวคะ เอาให้เจ้าบ่าวสวมแบบ
วันนี้
You send her money,
แสนนี่ขึ้นกล้องมากอ่ะ
Yeah,
สวยมาก
$1.
แฟนคลับของแสนไม่ได้เจอแสนนานแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้ลงเลย YouTube ที่เราไปคาแยกกัน
ยังไม่ได้
ตัดต่อยังไม่ได้เลย
Good. It's good.
ก็เอาอันนี้ไปก่อนนะอันนี้ไปลงก่อน
อันนี้จะต้องไป
แชร์ไปก่อนแชร์ไปก่อนกดไลค์กดแชร์ไปก่อน
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe
บอกแฟนคลับของแสนดีหน่อยว่า ให้กดไลค์กดแชร์ให้ลุงยนต์
กดไลค์กดแชร์ให้ลุงยนต์เพจลุงยนต์
Good.
พาเที่ยวพาเลาะหรือ
ลุงยนต์พาเลาะซอกกินซอเทล
พาลุงยนต์พาเลาะซอกินซอเที่ยว
พิมพ์เข้าไปว่าลุงยนต์พาเลาะมันก็ออกแล้ว
อ๋อลุงยนต์พาเลาะนะคะ
อ่า
เดี๋ยวจะแชร์เพจนี้ให้เพื่อนๆเดี๋ยวจะเห็นแซนดี้ทุก
เข้าไป
ทุกคลิป
ทุกคลิป น่าจะไม่ทุกคลิปวันไหนที่ไปหา
ไปหาก็จะไปเที่ยวกันนะครับ
Cái này hả?
เดี๋ยวไปทำอาหารอร่อยๆกินกัน
เดี๋ยวจะไป
ร้องคาราโอเกะอย่างเงี้ยนะ
คาราโอเกะ
ชอบมากใช่ไหม
ก็เลยงงไงว่า
เมื่อไหร่เราจะได้ไปลองคาราโอเกะด้วยกัน
ไปดิ วัน Thanksgiving นี่ไปดิ ไปบ้านนะ
จะที่ไหนกันแน่
คงตังนี้คงไม่ได้มา มันวันเดียวเองอ่ะ อยากมามาก อยากมาถ่ายเอาแสนดีอ่ะ เป็นนางเอกอ่ะ
เราจะมาเต้นหมอลำสู่ฟัง
Your account.
It's okay. I should to add her more information for me. Because that one maybe by
เสร็จจากนี้เราก็ไปเดี๋ยวจะทานอาหารกัน ไม่รู้ร้านอาหารไม่ถ่ายได้
เราจะกินอะไรกันวันนี้
มันบางทีมันเปิดเพลงเราถ่ายไม่ได้ไงวันนั้นก็เปิดเพลง เราก็เลยตัดทิ้งไปเลย
เราจะกินอะไรกันวันนี้อยากกินอะไรคะ
Thank you.
ไม่รู้อะนัดกันกินอะไรส้มตำเหรอ
กินส้มตำหรือบัฟเออเห็นบาร์บีคิวเนื้ออยู่เนี่ย
I forgot. I put
กินบาร์บีคิวก็ได้
in the bank. And after we go somewhere, I said,
โอ้บ่ได้
เนี่ย
ที่ส่งไปบ้านแล้วเหลือ1,999มันเหมือนส่ง2,000เนี่ย ลืมไปว่าส่งไปบ้านกลับมาได้ อย่างจะต้องป่านนี้
Cái làm ăn buôn bán thật sự á,
Yeah, because limit per day is 2,000, right? I try $1. I gonna send her to 2,000. They say no, cannot.
มันตรงศีลก็จะก็
Yeah.
Người ta vô người ta đổi chẳng hạn vậy. Hai ba nữa. Để vậy ha.
เสร็จหรือยังเนาะแก๊งนั้นน่ะแก๊งนี้อยากได้ทองนะคะ
ไหน
แต่มันไม่เหมือนบ้านเราอะ
แต่นี่มันเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าบ้านเรานะมันเรา
ใช่ไหม
เปอร์เซ็นต์มันไอ้99.99ของบ้านเรา 99%
ไม่ใช่บ้านเรา 96
ไม่ถึงไม่ถึง
อันนี้เท่าไหร่
ถ้าเป็นนี่ 99.99 เลยซ้ำ
เออ 99 โอเคแล้วนะ
นี่ทองมันสูงกว่าเรา
เออเอาอยู่เอาอีอันแรกเนี่ยแล้วเอาอันนี้ turn อ่ะ
ของบ้านเราเอามาขายที่นี่ได้ถูกมากเพราะมันเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง
เออเอา Hey, I want to
เดี๋ยวนี้บาทเท่าไหร่
This one 1 baht.
มันบาทเท่าไหร่
Baht I charge 940.
เออ เยอะอยู่
นี่เนี่ย
900 กว่า
940.
940
This one?
This one 1 baht.
This one, right?
Yeah.
No, this song.
สอง
สอง
Two.
This 99.
Yes. This is 2 baht.
99% เนาะ
Mm-hmm.
2 บาทเอาอันนั้นแท่งไปเลย อันนั้น turn ไปเลย หลวมไปเปล่าเดี๋ยวไปหาย
A little bit long.
But I like I want to turn this.
If you want, I make a new one shorter for you.
เออ
If you want.
เขาทำให้ได้
Rồi, thank you em. Ngày mai.
เนี่ยสวยดีเอา
สวยอ่ะ สวยสวย
Yes เอา
ข้อมือขาดเปล่าวะ
อะไรนะ
ข้อมือจะขาดเปล่าวะเขาตัดเอาไอโก้ ถ้าอยู่นิวยอร์กได้ขาดแน่ไอโก้ตัดเอา
เหรอ
โจรมันเยอะพวกนี้
โก้เหรอพี่เนี่ย สวยดีดิ
ก็ไม่หลวมมากนะ หลวมนิดนึง
หลวมเนาะ
หลวมนิดนึง แต่เขาทำให้ได้
99 นะพี่เนาะ
99 อันนี้เปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่าบ้านเรา บ้านเราเหมือนนะเหมือนเยาวราชอะเยาวราช
อันนี้ดิ 19K เหรอ
No, 18K.
18K
18
อันนี้ขายได้ป่ะ 18K
Đẩy ra đi.
ขายจำนำได้ไหม 18K
ได้หมด
Rồi, đẩy ra đi.
ขายได้
เอาอันนี้ด้วยนะ อันเดียวกัน
Okay, you want those?
Which one?
18K ก็แพง
ซื้อ 18K เหรอ
ไม่เอา 99
อ๋อ อันนี้กี่บาท
2 บาท
2 บาท
You how many baht you want?
นี่แหละ 2 บาทนี่แหละ I want to turn but
You like this one?
Yes.
Or you want shorter?
Yes.
Shorter, I have to make a new one for you.
ถ้าไอแสนชอบแบบนั้นเนาะพี่ชอบแบบกลม
No.
เขาจะแม็กให้มาวันไหน
You want to take this one?
ต้องนี่แล้วต้องมากับนี่แล้ว
ก็นั่นแหละมาก็นี่ก็มาส่งแป๊บหนึ่งแต่ว่าอันนี้มันยาวไปอ่ะ ตัวเองจะใส่หลวมๆก็ไม่สวยดิ
จะซื้อเก็บหรือซื้อใส่
ซื้อใส่
Where's the
ๆไหนว่าไหนว่าของ พี่
If I have different style
เนี่ย แสนของพี่เนี่ย
Yeah, I can make for you.
The
เนี่ยของพี่พี่ชอบแบบนี้
2 บาท เหรอ
อ๋อ
2 บาทเอาสไตล์ให้แกดู
เนี่ย
It's okay.
ทำไมชอบแบบนั้นล่ะ
เออชอบแบบที่มันใส่แล้วคลาสสิก
เนี่ยปีจะเอาอันนี้มาซ่อมเนี่ยให้แกซ่อมให้อ่ะมันรุดอ่ะ
I can make like this, but you know the stem, the shape in here, I cannot make only smooth, shiny,
stem. Smooth, smooth, shiny.
More like Tiffany link like this.
สวยนะเนี่ยทำเป็นชุดเนี่ย
เนี่ยมันรุดอ่ะ
That
น่ะ
That design more like this, but twist a little bit.
อืม
อ๋อ
You see what I
แต่เขาจะ twist ให้เขาจะบิด ให้
This one twist a little bit. This one not twist.
ทำลายไม่ได้
This is like a snake.
No, the same thing.
โอ้ย
But the twist. But see the twist out.
เนี่ยปีจะให้
ก็เอาแบบที่โชว์นี่ก็ได้ แต่ว่าเราเอาใหม่ไง เอาเส้นใหม่
ก็ได้
อ่า
If I want this one, make the new one, but I want it how much?
Okay.
โอ้เขาได้แล้วว่ะ
เจแสน
แหวนที่ไหนอ่ะ
นี่น่ะ
ใส่เลย สวมกันไป
ไปสวมไปได้อย่างเตียยังมาถึงวันแต่งงานเตียงามป่ะ
Có hai cái dòng mà mới để về mỗi dòng năm hột coi vỏ hột
แม่หวานแหวนปุ้ย งามก็บอกว่า
Chạy qua coi.
ไหนแม่พอ
Không để hình được.
ปียังไม่ได้
Đang bận quá, chế qua coi thử vô tay rất là đẹp.
พามาเอาหน่อยนะ
วันไหนมา
เดี๋ยวนี้
เออเออ
แฟนมาวันไหนอะแฟนแสนก็มา week หน้านี่
Ok.
แต่ Thanksgiving ประมาณวันที่28
เขารับ
This is 22.
อุตส่าห์จะแถม
พามาเอาเลย เดี๋ยวจะมาถ่ายวิดีโอด้วย
มาได้
ถ่ายคลิปคลิปอยู่
กำลังจะ กำลังจะว่าคุยตัวไปเฮือนดอกเบี้ย
คาราโอเกะดื่ม
บ่มั่นใจนะแต่เจ้าเนี่ยเป็นแกแตะหน้าจอ
เนี่ยขอเนี่ยลงวิดีโอดูดิดูน้ำงามน้ำสวยไหม
น้ำสวยมาก
มันบ่ชาติตัวมัน
บ่ชาติ
ตัวต้องถอยออกไปหน่อยหนึ่งถอยกล้องออกมา เออ ถอยออกถอยออกเดี๋ยวไปซูมไปเฉพาะเออน่ะ
Times two.
ต้องถ่ายมุมนี้
งามขนาดฮะ
The new one I make for you 1,980.
นี่ต้องถ่ายมุมนี้
2 บาท
Carat gold.
1,900
900
This one I buy
ตัวชอบแต่กันไหมพี่
พัน
งามดี
1,100
1,100. So you pay 980 more. So different.
แล้วเพิ่มมาอีก
พันเท่าไหร่
ใส่เบอร์เดียวกันเลยตัวกับเปิ้ล
อันนี้ปิด
1,100
แบบสวย
Yeah, I pick one new for you.
นี่ นี่
เนี่ยเส้นเนี่ยสวยเห็นไหม
โอ้ อันนี้กี่บาทนะ
บาทหนึ่งอันนี้บาท75ใช่ไหมนี่บาท75
สวยจังเลยอะ
เนี่ยซื้อกับแกเนี่ยแหละ
เออนี่
ไม่ถึงสอง
ไม่ชอบเลยนี่
อ้าวก็ของพี่
ไม่ไก่ไง
Oh my god
อันนี้งามไม่ชอบเลยนี่
นี่อันนี้ก็สวยนี่เห็นไหมอันนี้ก็สวย
This is บาทครึ่ง
อ๋อเนี่ย
บาทครึ่ง
6สลึง
เนี่ยซื้อจากแกหมดต้องมาแบบมาถ้าเจอสวย
แสนก็เอาแบบนั้นน่ะนะเอา6สลึง5สลึง6สลึงก็ได้นี่
อยากได้เนี่ย
เอาดิ
อยากได้นี่เหรอ
ไม่ใช่อัน
ก็ทำไมไม่เอาว่าก็จ่ายเงินก็ทองตัวเองแค่ 22K
เข้าใจ
ไม่หนามันถึงถูก
ใช่มันเป็นทองคูเวตไง
Yeah,
รีบขายเลยรีบขายเลยเพราะว่าที่อื่นมันจะขายไม่ได้ เรามา turn เอา
ดูทองไทย
นี่ได้1,100แล้ว
เบามากเลยแม่ไปซื้อให้
นี่ทองไทยนะ
ปี
Can you make this one for 1 บาท
Which one?
ไทยไทย
The first
ไทยโก
ไทโก 6
Very small.
96
Right?
Yes.
96.5
Very small, not big.
How many carat?
มันก็จะ too small.
No, this 1 บาท yeah.
ก็ทำใหม่ดิทำให้มัน
ไม่เอาหรอกเอาไว้ทีหลังเลยก็
กะจะมาเอาเส้น2 บาทจะเพิ่ม
อันนี้บาทกะ
บาทหนึ่งของไทยเนี่ย
โคตรหนักเลยอะ
หนักเหรอไม่เขารู้สึก
อันนี้บาท
มันเหมือนเบา
อันนี้มันทอง99ไงอันนี้มันทอง96ไงก็จำพอ
สีทองตั้งเลย
ใช่ 99 มันจะดูดีกว่าเด้
มันจะใส
เอาละไว้บ้านเอาละไว้ไทยที่นี่ปีแม่ปีเอาฮื้อปีนี่ปีก็เลยเอออันเปิดไปเปลี่ยน99
มันจะใส
Okay, $10. $10.
10 ดอลป่ะจ่ายตังค์10 ดอล
จกจกจก
จุกจุกจุก
จกตังล้วงตัง
จกตัง
วันนี้ไม่มีทอง2 บาท เส้น2 บาท You say you have new.
ตกลงแสนตัดสินใจเร็ว
No สร้อยคอ
แสนดี แฟนคลับอยากเห็นแล้ว แฟนคลับอยากเห็น
สาม
2 บาท
แสนดีตัดสินใจซื้อ
อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้2 บาทเฮ้ยนี่ก็งามนะนี่
สวย
มัน
แต่มันมี
มันต้องคลาสสิก
มันมีสร้อยข้อมือแล้วอยากได้สร้อยคออ่ะ ต้องมาดูอีก
อยากได้อ่ะ
ไม่จอด
ขายเลย
ต้องเอาหนังยางรัด
อยากได้อ่ะพี่ปุ้ย
อยากได้ก็ซื้อ
พี่ปุ้ยพามาเอาหน่อยนะ
เอง
พามาหน่อยนะ
ก็พามาเอาอยู่แล้ว
บอกให้แกสั่งให้แล้วก็มาเอา
โอเค make new
Make new.
New one.
เอา2 บาทหรือบาทหนึ่ง
2 บาท
2 บาท โอเค
เออ 2 บาท
980
คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรออย่าเพิ่งเก็บเอา
คุณน้ำ
เอาน้
เดี๋ยวนะ one sec one
ไม่ไหวจะเคลียร์ Pay now or later?
Later.
เลยเหรอ
เอาเงินสดมานะแสน
เงินสดตอนนี้อยู่ในนี้นี่จะจ่ายเลยได้
อันนี้เกือบไม่จอดว่ะ
จ่ายก็ได้
ไป500ก่อนก็ได้
จ่ายไปเลย จะเออจ่าย
แล้วแต่จะจำเท่าไหร่
ประกันละ
Whatever you want to pay, pay now, pay later.
Yeah.
เออ pay now pay later
ไปเลย
อือฮึต้องมาล่ะ
จ่ายไปเลย
อยากจ่ายแล้วอ่ะ ถ้าไม่สวยมาคืนได้ใช่ไหม
ไหนวะ
ทำไมมันใหญ่จังวะ2 บาท
จ่าย590ก่อนได้ป่ะ
ได้
580ไม่เหรอ
ว่า500เท่าไหร่นะ
580
โอเคจ่าย500
โอ้โหตังใหม่ด้วย สีใหม่ด้วยแลกไว้หน่อยสิ
เอาไหมใหม่หมดเลยดิ
ไม่รู้จะเอาไปทำไมแล้วเดี๋ยวก็เอาไปจ่ายอยู่แล้ว
ยังไม่กลับไทยเดี๋ยวรอกลับไทยก่อนเราค่อยแลกอ่ะเอาออก
580
ใส่แล้วแล้วก็ออกบ่ได้
เออเหลือ400ค่อยมาเอา
มันกรีดแล้ว
แม่ต้องให้แกขยายให้จังแต่ปีมันใหญ่ล่ำปีบ่ชอบเนี่ยปีชอบเส้น
เดี๋ยวได้ไปดู
นี่ก็เหม็น
ดูแสนดีจ่ายเงินก่อนนี่ไหนดูดิ
อยากได้นี่ด้วยนี่ how much?
เนี่ยปีชอบ
No, the one.
ปีมาเห็นมา
One เนี่ย
นี้พอดีปีก็เลยเอา
เออนี่ชื่อนี่ไง
โอ้อันนั้นมันใหญ่
ของแกน่ะ
บานเกินนะ
มัน
28 gram.
อันนี้มัน18K
18K.
มันเป็นยังไงมัน
1,540.
มีคนเอามาขายต่ออีก
น่าจะ
โอ้สวยป่ะเดี๋ยวคุณนายเลยเอายาว
เอาไปหาไหนมา
ลอง
แกบอก
ลาด
24 better.
เลยเด้
Okay.
ปีของใส่ได้ใส่ปีกักไหมปีใส่แค่อันเดียวว่าปีบ่ชอบใส่
3 4 480
เอา
580 580
เออ580พี่ยงอันนี้ก็อยากจะขาย
มันใหญ่
ขายสิขาย จะได้ทุนเงินเราไปไว้
2 บาท
เพราะไม่ได้ใส่ แล้วก็มันขี้เกียจรักษาด้วยไม่ใช่ อันนี้เท่าไหร่ถามให้แกดู
ทองสุโขทัย
นี่ส่วนเท่าไหร่
เช็คอันนี้ก็เช็ค
นี่
Think my size
อันนี้งามหนาวนั่นไปเอามาทาแขน
ถ้าสมมติว่ามัน turn ได้เราก็เงินนี่คืนมาไงแสนเก็บเงินไว้ก่อนเอานั้นไปดูก่อนว่าเท่าไหร่ก็
อันนี้มันยาว
6 inch perfect
แต่ก็ปีมาได้สาม
เอาทีละอันไป
สามเส้นนั่นนะสองเส้นอัน
6 inch.
แต่เรา
Perfect.
Perfect นะ
แล้วหลังจากนั้นปียนขายปียนขายจะได้600 บาท
โอเค now
This one, how much?
ถ้าแกได้เงินมาแกก็ซื้อของ
ตอนนี้เขา
ขายให้หมดเลย
ขายหมดเลยขายหมด
60 960
จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ หลายเส้นเดี๋ยวหาย
แกงก็เลย
420.
เลยสาว Turn everything turn.
เอาอันเส้นไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่มันหลายเส้นไงเส้นนั้นก็ไม่ได้ใส่400กว่า ประหยัดเงินไปแล้ว400กว่าแล้ว
เออ
ประหยัดเงินไป400กว่าก็เหลือเท่าไหร่อ่ะ
เหลือแค่
900
ก็เหลือสี่
400กว่า
460
ซื้อแหวนใส่ซะ
560
เออ เงินเหลือก็ซื้อแหวนซะ จบ
เนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ลุงยนต์พาเลาะ
จำได้ป่ะ
กินซาเที่ยว
โอ้ เก่งแล้วเก่งแล้วนางเอกเพิ่งเก่งตอนนี้ ถ่ายมาตั้งจะหมดคลิปแล้ว เพิ่งจะมาเก่งตอนนี้
นี่ยุคของลุงยนต์ชอบกินซาเดียวนะนี่พอดีกัน
ไปบอมอังเดไปก่อน
ไปแล้วครับมาหากินข้าวกันก่อน